สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ ในช่องพลังรักพลังเงียบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมตอนนี้ผมอัดในช่วงเวลาประมาณ4โมงแลงนะครับ4โมงแลง กะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้หนึ่งแหละลูกสาวนะครับ ลูกสาวได้เดินทางมาที่กทมนะครับ เพื่อมาพักผ่อน ก่อนที่จะเดินทาง ไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมินะครับ ก็คือมาพักผ่อนอยู่บ้านของบอสโจอยู่ในกรุงเทพนะครับบอสโจมีบ้านอยู่ในกรุงเทพอยู่หลังหนึ่งนะครับจากหลังผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ แต่ว่าเคยเห็นในคลิปนะครับ ช่วงแรกๆที่ลูกสาวเขามาวงใหม่ๆครับเพิ่นเคยพาลูกสาวไปพักอยู่บ้านเพิ่นอยู่ครั้งหนึ่ง นะครับ ผมก็จำได้อยู่นะครับ บอสโจมีบ้านอยู่ที่กทมอยู่นะครับ ก็พ่อเอกก็จะพาลูกสาวนะครับ มาพักอยู่บ้านบอสโจก่อนที่จะเดินทางไปที่ สนามบินนะครับ ในช่วงเช้ามืด มันสิมืดบอลนะครับตี 5 6 โมงเลยนะครับนะเห็นในช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ บอกว่าลูกสาวเนี่ยจะต้องมาเช็คอิน6โมงเช้านะครับเช็คอิน6โมงเช้ากับบ่รู้ว่าขึ้นเครื่องจักโมงนะครับ นะก็จะ6โมงกว่าๆพุ่นละนะครับ ถ้าเช็คอิน6โมงนะครับ นะ แล้วก็ เช็คอินก่อนชั่วโมงหนึ่งหรือเปล่าผมก็บ่รู้นะผมบ่เคยขึ้นเครื่องนะพี่น้องเอาจริงๆผมบ่เคยขึ้นนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ก็คือลูกสาวจะต้องเดินทางไปที่ญี่ปุ่นเนาะไปที่ญี่ปุ่นเพื่อไป นั่นแหละครับ ทุกคนรู้อยู่แล้ว ไปพบปะ FC ทางญี่ปุ่นครับ ก็คือไปร้านนั่นร้านนี่น่าจะหลายหม่องครับพี่น้องนะส่วนจะตารางจะไปที่ไหนบ้างก็คอยรอติดตามกับบอสโจอีกเทื่อนึงนะครับ ไปฮอดญี่ปุ่นปั๊บเดี๋ยวบอสโจเพิ่งตึ้งขึ้นมาเอง นะครับว่างานแรกที่ไหน ทำอะไร นะครับFC ทางญี่ปุ่นถ้าเข้ามาดูในช่องนี้นะครับก็คอมเมนต์มาบอกแน่นะครับ ผู้ใดสิไปหาลูกสาวแน่ มีบ่เนาะ FC ญี่ปุ่นแวะเวียนมาเบิ่งช่องผมนำบ่นี่ นะครับนะ ก็คือต้องรอติดตามดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ลูกสาวก็พักอยู่กรุงเทพแต่ตอนนี้ลูกสาวก็ณที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับ ลูกสาวเดินทางออกมาจากศรีสะเกษได้ประมาณสัก2ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับนะลูกสาวออกมาประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆหรือเกือบบ่ายสองประมาณนี้พี่น้อง เพราะว่าพ่อเอกลงคลิป ออกจากบ้านประมาณ2ชั่วโมงที่แล้ว นะครับนะก็บ่รู้ว่าถึงไหนแล้วนะครับ นะ ก็คงจะถึงนี่ก็น่าจะมืดๆนั่นแหละนะครับ ดึกๆ3ทุ่ม4ทุ่มหรือเปล่านะน่าจะประมาณนี้เนาะก็รอติดตามดูคลิปพ่อเอกระหว่างทางเพิ่นแวะปั๊มเดี๋ยวเพิ่นก็ถ่ายคลิปมาลงให้เบิ่งครับ แล้วก็การที่ลูกสาวจะไปขึ้นเครื่องเนาะ กะคงจะมีคนที่ไปส่งลูกสาวเนาะก็บ่รู้ว่าบ้านฮักเพิ่นไปหรือเปล่า นะครับบ้านฮักที่อยู่ใกล้ๆแถวๆนั้นเพิ่นสิแวะไปตื่นแต่เช้าไปส่งลูกสาวขึ้น เครื่องหรือเปล่านะครับ แต่เห็นบอกว่า พี่อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับเพิ่นสิไปส่งลูกสาวอยู่กระถาเบิ่งคลิปช่อง อุ้มอิ่มข่าวกระแสเด้อพี่น้องเด้อนะครับจะได้เห็นลูกสาว แต่งตัวสวยๆน่ารักน่ารักขึ้นเครื่องหรือเปล่านะครับ นะขึ้นเครื่องแล้ว ไปถึงญี่ปุ่นกี่โมงก็คอยติดตามในคลิปนะครับและเรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือหลายคน นะครับก็สงสัยแม่นบ่ครับหลายคนสงสัยแต่ผมบ่สงสัยหรอกพี่น้องเพราะว่าผม บ่ได้อีหยังมากมายครับผมบ่ได้คิดมากอีหยังในเรื่องนี้ที่ผมกำลังจะพูดนี่ก็คือเรื่องพี่หมอนอิงเนาะที่ไม่ได้ไปกับน้องอุ๋งอิ๋งในรอบนี้นะครับนะผู้ติดตามไม่ได้ไปด้วยหลายคนก็เป็นห่วงลูกสาวว่าเอ้าพี่หมอนอิงบ่ไปแล้วไผสิดูแลน้อง เอาจังซี่พี่น้อง ผมเว้าในนามส่วนตัวผมนะผมบ่ได้เว้าในมุมมองพี่หมอนอิงเนาะผมเว้าในมุมมองผมก็คือว่า ถึงพี่หมอนอิงไม่ไปเนี่ยผมเชื่อว่ามีคนดูแลลูกสาวอยู่แล้วไม่ต้องห่วงว่า นะครับผมในส่วนตัวผมบ่ห่วงลูกสาวนะฮะ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำที่พี่หมอนอิงไม่ได้ไปด้วย นะครับอย่างน้อยก็มีพ่อเอกไปด้วยนะครับแล้วก็แอดมินของทางสาวน้อยคนหนึ่งนะครับนะ กับผมจำชื่อเพิ่นบ่ได้ครับนะเห็นในช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสเพิ่นเว้าถึงอยู่นะครับผมก็ลืมชื่อเพิ่น นะครับนะเป็นแอดมินของสาวน้อยนะครับ นะหลายๆคนก็เห็นเพิ่นอยู่แล้วแหละเห็นเพิ่นดุเลยแหละนะครับ เพิ่นเคยดูแลลูกสาวอุ๋งอิ๋ง หลายรอบแล้วพี่น้องนะครับหลายรอบแล้ว ปิดวงเปิดวงเพิ่นก็มาตลอด นะครับมาช่วยดูแลลูกสาวอะนะครับ นะแล้วก็มีพี่ออมแอม อย่างน้อยลูกสาวก็มีพี่ออมแอมที่เป็นผู้หญิงที่พอจะคุยด้วยเป็นเพื่อนคุยด้วยระหว่างทริปนี้การทำไปทำงานรอบนี้ครับ นะอย่างน้อยก็มีพี่ออมแอมครับนะไม่ต้องห่วงพี่น้องมีแม่นุชพร้อมเด้บอสโจแม่นุชผู้นี้ไปน้ำลูกอยู่เด้แม่นุชเพิ่นก็ต้องดูแลลูกสาวอย่างดีอยู่แล้วแหละครับพี่น้องบ่ต้องห่วงดอกนะครับนะบ่ต้องเป็นห่วงลูกสาวครับถือว่าลูกสาวไปสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับตัวเองในการลุยต่างประเทศครั้งแรก นะครับของลูกสาวเลย แล้วไปโดยที่ไม่มีผู้ติดตามนะครับแต่ก็มีคนอื่นดูแลอยู่แล้ว นะครับมันถือว่าเป็นประสบการณ์ให้กับลูก เป็นภูมิคุ้มกันให้กับลูกสาวเราเอง นะครับบ่ต้องห่วงดอกพี่น้อง นะครับ <laughs> บอสโจเพิ่นมาปล่อยลูกสาวเพิ่นเป็นอีหยังแน่นอนแหละเพิ่นบ่ปล่อยลูกสาวเพิ่นถิ่มไว้ญี่ปุ่นหรอกครับจังได๋เพิ่นก็เอากลับคืนมานะพี่น้องบ่ต้องห่วงครับบ่ต้องห่วง นะ โอเคทีนี้มาพูดในเรื่องของมุมของพี่หมอนอิงว่าทำไมถึงไม่ได้ไปวันนี้พี่หมอนอิงได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าเหตุผลที่ไม่ได้ไปเป็นเพราะอะไร นะครับ เป็นเพราะอะไรพี่หมอนอิง เพิ่นโพสต์มา2โพสต์ครับโพสต์แรกเพิ่นโพสต์บอกว่าเพิ่นตื่นบ่ทันเพิ่นอยากจะมาส่งน้องนะฮะอยากมาส่งน้องสาว ขึ้นลงมากรุงเทพเนาะเพิ่นตื่นบ่ทันว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ เพิ่นโพสต์ว่าจังซี่พี่น้อง พี่หมอนอิงบอกว่าตื่นบ่ทันน้องเลยนะครับตื่นบ่ทันน้องจ้อยนะครับเอื้อยก็ได้เพิ่นว่ากำลังใจอีหลาเด้อนะครับเห็นบ่เอื้อยเพิ่นโพสต์ให้กำลังใจน้องนะครับดีใจนำน้องหลายได้โกอินเตอร์ได้ไปเจอโลกกว้างนะครับได้ไปผจญภัยเรียนรู้สิ่งใหม่ๆถามว่าเป็นห่วงบ่ ก็เป็นห่วงครับเป็นห่วงแต่ความจริงก็คือ เราต้องยอมให้น้องเนี่ยได้ไปเจอประสบการณ์นะครับได้ไปผจญภัยเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆเนาะนะครับนะไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆด้วยตัวเอง นะครับ แทนที่เราจะเป็นคนมีพี่เป็นคนบอกตลอดตลอดตลอดถ้าน้องไปเจอเองบางทีน้องอาจจะเก่งกว่าการที่ฟังจากคนอื่นคอยบอกคอยสอนตลอดก็ได้ครับ แม่นบ่พี่น้อง นะประสบการณ์ที่ดีที่สุดคือการเจอประสบการณ์ด้วยตนเอง เจอปัญหาด้วยตนเองและแก้ไขปัญหาด้วยตนเองนั่นแหละคือคนที่เก่งพี่น้อง นะครับ นะคนที่จะเก่งคือต้อง ลงมือทำด้วยตนเองเจอประสบการณ์เอง รับประสบการณ์ตรง แทนที่จะฟังจากประสบการณ์คนอื่นมาเว้าให้ฟังคอยบอกคอยสอนเจอเองจะเก่งกว่าพี่น้อง อีหลีครับนะมันต้องลองเองครับพี่น้อง ฟังอย่างเดียวมันบางทีมันบ่เข้าใจครับมันต้องเฮ็ดเองต้องไปเจอเองนะครับเนี่ยครับมันจะเป็นภูมิคุ้มกันให้กับลูกสาวในอนาคตนะครับเผื่ออนาคตเราก็ไม่รู้ว่าพี่หมอนอิงเนี่ยจะดูแลลูกสาวไปตลอดจนลูกสาวโตขึ้น กว่านี้หรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะมันเป็นเรื่องของอนาคตเพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่ลูกสาวจะพอจะเก็บเกี่ยวด้วยตัวเองได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ นะ นั่นแหละครับอันนี้ก็คือสิ่งที่พี่หมอนอิงได้เว้าไว้เนาะ นะทุกคนเป็นห่วงน้องได้นะครับนะแต่เราต้องห้ามไม่ให้น้องเรียนรู้เลยนะครับเนี่ย คือการเรียนรู้ของลูกสาวครับครั้งแรกในการโกอินเตอร์รอบหน้า จะไปต่างประเทศอีกพี่หมอนอิงว่าไปหรือพี่หมอนอิงติดธุระไปนำบ่ได้อีกอย่างเงี้ยลูกสาว ก็น่าจะพอรู้แนวทางแล้วว่าการไปต่างประเทศมันไปยังไงทำอะไรยังไง นะครับเนี่ยเขาเรียกว่ามีประสบการณ์แล้ว นะครับ เนาะ อีกโพสต์หนึ่งก็คือพี่หมอนอิงบอกในเรื่องของเหตุผลที่หลายคนสงสัยว่าทำไมพี่หมอนอิงไม่ไปกับน้องนะครับหนึ่งพี่หมอนอิงบอกว่ามันกระทันหันครับก็คือเอาง่ายๆพี่หมอนอิงวงเล็บไว้ว่า บ่ได้เตรียมเงินเตรียมคำไว้พี่น้อง นะครับงบไม่ได้เตรียมไว้นะครับ แน่นอนครับไปต่างประเทศทั้งค่าตั๋วทั้งค่าอยู่ค่ากิน อยากไปช้อปปิ้งไปต่างประเทศมันบ่ช้อปปิ้งมันก็ คือไปซื่อๆพี่น้องแม่นบ่ครับ มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ที่พี่หมอนอิงบอกไว้ นะครับผมก็บ่รู้ว่าในแนวทางที่เวลาพี่หมอนอิงจะตามลูกสาวไปเนี่ย ผมก็บ่รู้ว่ามีผู้ใดออกค่าใช้จ่ายให้อีหยังหรืออีหยังส่วนไหนอีหยังหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็บ่รู้นะครับอันนี้เพิ่นก็เว้าไว้แค่นี้ นะครับ2นะครับเหตุผลที่2พี่หมอนอิงบอกว่า นะครับยังมีภารกิจนะครับน่าจะเป็นยังมีภารกิจที่ประเทศไทย นะครับอาจจะเป็นงานที่แบบ พี่หมอนอิง มีธุระอยู่แล้วในช่วงวันที่4จนถึง11ที่ลูกสาวต้องไปญี่ปุ่นนะครับ นะเพราะว่างานมันมากระทันหันพี่หมอนอิงอาจจะมีงานมาก่อนที่จะรู้ว่าต้องไปญี่ปุ่นแล้วนะครับแล้วมันก็ต้อง ได้อยู่ทำธุระที่ประเทศไทยก็เลยไปไม่ได้อันนี้คือเหตุผลที่2นะครับ3ก็คือสำคัญมากก็คือ หลายคนก็ฮู้อยู่แล้วว่าช่วงนี้ ทางครอบครัวหรือว่าพ่อหมอนอิงเนี่ยนะครับ ป่วยอยู่นะครับอาจจะมี อย่างนี้เพิ่นว่า ยังอยากจะพร้อม พี่ยังอยากจะพร้อมกลับบ้านเสมอในช่วงนี้อย่างประมาณนี้ครับ นะ ก็คือสำคัญมากพ่อพี่หมอนอิงไม่ค่อยสบายพี่ยังอยากจะพร้อมกลับบ้านเสมอในช่วงนี้ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินอันนี้คือเหตุผลที่3ก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่สำคัญ นะครับแล้วก็เข้าใจได้ครับ นะส่วนตัวผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วว่าพี่หมอนอิงไปหรือว่าไปนะครับ นะเพราะว่าถึงพี่หมอนอิงไม่ไปผมก็มองว่าก็มีคนอื่นดูแลน้องอยู่แล้ว นะครับยิ่งถ้ามีบอสโจซ้อนุชไปด้วย พ่อแม่เพิ่นนะครับเพิ่นก็ต้องดูแลอยู่แล้วพ่อเอกก็ไปครับ นะพี่ออมแอมก็ไปก็พอจะดูแลน้องได้อยู่นะครับนะก็เลยผมก็เลยไม่รู้สึกเป็นห่วงว่าน้องจะทำนู่นทำนี่ไม่ได้ นะครับนะ ผมเป็นห่วงอย่างเดียวครับคือเรื่องการเดินทางกับสุขภาพของน้องแค่นั้นเอง นะครับนะผมห่วงอยู่แค่เรื่องแค่นั้นครับนะส่วนเรื่องอื่นผมบ่ได้ห่วงอยู่แล้วห่วงแค่เรื่องสุขภาพนะครับแค่นั้นครับ เนาะเชื่อว่าหลายๆคนก็เข้าใจพี่หมอนอิงอยู่แล้วแหละนะครับพี่หมอนอิงก็ได้ออกมาชี้แจงและบอกไปแล้วให้หายสงสัยกันนะครับว่าทำไมถึงไม่ได้ไป โอเคเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องมาเว้าจากันเพียงเท่านี้นะครับถ้ามีเหตุการณ์อีหยัง เกิดขึ้นอีกนะครับหรือลูกสาวไปนู่นไปนี่นะครับหรือไปถึงญี่ปุ่นแล้วลูกสาวไปทำกิจกรรมอะไรกับพ่อโจกับแม่นุช กับพ่อเอกนะครับกับศิลปินที่ติดตามกันไปเนี่ยที่ร้านไหนที่ตรงไหนนะครับคอนเทนต์อะไรก็ต้องรอติดตามทางช่อง บอสโจหรือช่องสาวน้อยเนาะพี่น้องนะครับ ระหว่างนี้ก็ เบิ่งคลิปผมเบิ่งจบแล้วก็ไปแวะเบิ่งคลิปพ่อเอกครับ ระหว่างเดินทางเดี๋ยวพ่อเอกเพิ่นกะถ่ายพี่น้องนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำแน่ กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ